ครับกลับมาคว้าดาวก้าวหยิบล้านทางช่องAHiChannelกลัก <laughs> นะครับ กลับมาพบกันวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แม่เมื่อวานนี้ก็ผมก็มั่นใจไปว่าเป็น สามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด ก็สามสี่เจ็ดนะลาวนะไปออก สามหนึ่งสี่นะนี่โอ้โหมันพลาดไปเราไม่ได้จับสี่มาใส่ไว้กับหนึ่งนะคิดว่า อาร์ เอ ไม่มาด้วยกันมาด้วยกันเต็มๆเลยนะครับ ก็ถือว่ามุมดาวนี่ผมถือว่าสุดยอดแล้วล่ะนะลัคนาวันก็เจ็ดเนี่ยมาได้ตามปกตินะคือลัคนาวันเนี่ยท่านต้องติดตามได้ทั้งวันนะตัวลัคนาวันคือเจ็ดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มานะมาฮานอยมาอะไรนี่มาตะพื้ตะพือแหละครับนะแต่ลาวนี่ก็หมดแรงแล้วกันแต่ลาวนี่เขาก็ถือว่ามามาตรงตำแหน่งที่เป็น อา สามอะครับนะคือคือ อาร์ เอส อะคือสามเข้ามาแน่นอนเป็นสามหนึ่งสี่ไงเราไปจับเป็นสามหนึ่งเจ็ดใช่ไหมก็อ่าผ่านไปนิดหนึ่งนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นไรส่วนสายมาราธอนนี่ท่านถือว่าโอ้โหสุดยอดนะสายมาราธอนนี่สุดยอดนะท่านก็ได้ไปเจ็ดรอบหนึ่งแล้วก็มาสามรอบก็ถือว่าได้อะนะส่วนในที่ชอบมาราธอนก็ถือว่าใช้ได้ตำแหน่งดาวนี่ผมถือว่า โอกาสพลาดนี่ยากนะตำแหน่งดาวไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไม่เป็นลัคนาวันเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นสุดยอดอยู่แล้วตำแหน่งสองตำแหน่งนี้แล้วก็ ไอ เอ อาร์ เอ อาร์ ที่เป็นตำแหน่งดาวนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะเมื่อวานนี่ก็มาได้ตามนั้นนะครับมาได้ตามนั้น เพราะว่าที่จริงก็นะไอ้ลาวเนี่ยถ้าท่านติดตามสูตรอะสูตรอะผมบอกแล้วว่าสูตรอะคราวที่แล้วก็คือมันแน่นอนอยู่แล้วครับสูตรก็ได้หกสามนะเต็มๆเลยนะครับส่วนตัวที่ผมยกตัวอย่างให้สูตรท่านดูว่ากันไว้หน่อยคือหนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งห้ามาหนึ่งสี่นะฮะมาหนึ่งสี่เลยตรงนั้นก็ถือว่าสูตรนี่ก็ถือว่าเข้าเข้าล่องเข้าล่อง <laughs> นะครับสูตรเข้าล่องนะแต่ว่า อาร์ เอส เนี่ยสำคัญที่สุดคือ อาร์ เอส ที่ท่านต้องตามเอาไว้นะเพราะฉะนั้นถือว่าอ่า คือ คือยังไงอ่ะอ่าคนที่เรียนอ่ะนะก็จะย่อมได้เปรียบกับคนที่ไม่เรียนมากกว่าเพราะว่าการที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราจะรู้จากวิเคราะห์ เอ อาร์ ตัวไหน อาร์ เอส อาร์ แล้วก็ แอล ดับเบิลยู แล้วก็ตัวมุมดาวต่างๆด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านเรียนเนี่ยเข้าใจวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์วันอาทิตย์ท่านใดที่สมัครไปโครงการอ่าใหญ่เจ็ดร้อยวันอาทิตย์เรียนนะประมาณสักตอนอ่าสี่โมงกว่านะวันอาทิตย์สี่โมงกว่าเรียนนะครับเพราะนั้นใดท่านสมัครไปที่ใหญ่เจ็ดร้อยได้สิทธิ์นั้นก็ให้สิทธิ์อยู่นะท่านใดที่ยังจะสมัครวันนี้ก็เรียนเรียนได้อยู่นะสมาชิกนะสมาชิกนะมีเงื่อนไขว่าท่านต้องเป็นสมาชิกเรียนฟรีครับเรียนฟรีเรียนฟรีนะเงื่อนแต่มีเงื่อนไขว่าท่านต้องเป็นสมาชิกอยากทราบว่าสมาชิกรายละเอียดยังไงก็พิมพ์ใหญ่เจ็ดร้อยรับโปรนี้ไปเลยครับใหญ่เจ็ดร้อย <laughs> รับโปรนี้ไปรับโปรนี้ไปวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์นะเรียนครับวันอาทิตย์เรียนนะ นะเรียนอ่ะกลับมาวันที่ยี่สิบห้านะมาวันนี้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาร์ เอส ยังจะเหนียวแน่นอยู่หรือเปล่าลัคนาวันเป็นยังไงขอให้มาคู่กันสักทีเถอะนะ มันจริงๆแยกกันมาอยู่เนี่ยนะจะมาขอให้มาด้วยกันสักทีเถอะลัคดาวันกับอ่า อาร์ เอส นี่นะถ้ามาด้วยกันเมื่อไหร่ก็โป๊ะแตกเลยเหมือนวันนั้นสี่ตัวแตกนะเหมือนวันนั้นสี่ตัวแตกทั้งมีก็ต้องมาด้วยกันแหละครับนะมันต้องมามันต้องมาแหละนะอ้าวกลับมาคัมภีร์รวยฝากไว้ด้วยนะมีไว้ใต้ร้าน นะปฏิทินโชคลาภสองห้าหกทั้งไทยและลาวรวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบงวดนะอยู่ในเน็บนี้หมดเลย add ไลน์ไปศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับก็อันนี้เหมือนกันวันอาทิตย์นะเรียนโปรนี้เลยนะครับรับโปรแกรมนี้เลยนะครับสามหลักสูตรแปดชุดวิชาเรียนฟรีนะเฉพาะสมาชิกนะครับเรียนฟรีเฉพาะสมาชิกนะครับสมาชิกที่ว่าใหญ่เจ็ดร้อยเนี่ยนะครับโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับติดตามเลยก็อย่าลืมนะครับก็มาเจอเจอใหม่ก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับเดือนนี้ขอให้ได้พันหนึ่งพัน subscribe หนึ่งพัน subscribe นะครับนะขอให้ได้ขอให้ได้ขอได้นะครับขอให้ได้สาตามปรารถนาอ้าวมาวันนี้เลยนะ อ้าวแต่ก่อนจะไปวันนี้เนี่ยนะผมก็จะ ให้ท่านได้ดูเหมือนกันว่าที่ผมไล่ไล่มาว่าอ่าเขาเวลาดูว่าดวงจะร่ำจะรวยเนี่ยเขาดูกันยังไงนะอันนี้สำคัญนะคือ คือคนเราเนี่ย อ่าที่ผมว่าเน้นอ่ะการผูกดวงอ่ะการผูกดวงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอเราผูกดวงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเรือนชะตา ใช่ไหมพอมีเรือนชะตามันก็จะรู้ว่าเอ๊ะเราดวงเราเนี่ยจะร่ำจะรวยจะอะไรขนาดไหนเนี่ยอันนี้มันต้องมีนะ อันนี้ถือว่ามันต้องมีเลยแหละก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันไงที่ผมพูดไปแล้วอ่าหลายๆอ่าครั้งที่พูดไปแล้วนะครับที่ที่พูดไปแล้วนะครับว่า คนเราจะรวยเนี่ยเขาดูกันยังไงนะคนเราจะรวยนี่เขาดูกันยังไงนะครับคนเราจะรวยเนี่ยเขาดูกันยังไงเนี่ยเนี่ยมาอ้าวมาถึงอ่าวันนี้ราศีสิงห์นะ เมื่อวานนี้ผมพูดถึงราศีกรกฎใช่ไหมวันนี้ราศีสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับราศีสิงห์เนี่ยถือว่าอ่า ราศีสิงห์เนี่ยครับสัญลักษณ์คือตรงเนี้ยเนี่ยเป็นราศีสิงห์ถ้าเขียนอย่างลักษณะเนี้ยก็จะเป็นราศีสิงห์ นับจากราศีเมษมาหนึ่งสองสามที่จริงนับจากพฤษภนะหนึ่งสองสามสี่เป็นราศีลำดับที่สี่คือจริงๆจุดเริ่มต้นคือทีเมษแต่ว่าเป็นเลขศูนย์แต่มานับหนึ่งจริงคือพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์เพราะนั้นลำดับที่สี่ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกว่าราศีประเภทสัตว์ใหญ่คือสัตว์สี่เท้านะ ราศีเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นไปตามราศีนะราศีสัตว์สี่เท้าจะมีอยู่สามราศีมีแพะมีโค นะแล้วก็มีอ่านี่แหละสิงโตนี่แหละนะครับ ราศีสิงห์เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นราศีอยู่ในประเภทราศีที่สองนะ ราศีที่สองราศีที่หนึ่งนี่คือแกนราศีเขาเรียกว่าราศีทวารส่วนราศีที่สองเนี่ยเป็นราศีอยู่หน้าอยู่หน้าราศีทวารหรืออยู่หน้าแกนราศีก็คือมีราศีสิงห์แล้วก็จะมีราศีพิจิกแล้วก็จะมีราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราศีหน้าแล้วก็ราศีพฤษภ อันนี้ก็เรียกเป็นราศีระดับที่สอง นะมีความมั่นคงมีอะไรอยู่ในระดับที่สองนะอันนี้คือถือว่าลักษณะราศีนะทีนี้คนราศีสิงห์เนี่ย เวลาเราจะดูว่าเอ๊ะเราจะรวยหรือเปล่าเนี่ย ดูดูว่าดาวการเงินเราเป็นยังไงดูว่าเดือนเนี้ยระยะเนี้ยเราจะได้เงินหรือไม่ได้เงินอย่างไรเนี่ยเขาก็จะดูจากเลขอะไรเลขสี่ใช่ไหมครับดูจากเลขสี่ ถ้าดูว่าดวงท่านจะเป็นผู้มีวาสนาได้เงินได้ทองมีเงินก้อนใหญ่เก็บเงินได้เยอะเป็นคนที่มีวาสนาร่ำรวยมากน้อยขนาดไหนอยู่ในฐานดวงเดิมวาสนาเดิมของท่านนะท่านก็ต้องดูเลขสี่นะเลขสี่นะเลขสี่เนี่ยเลขสี่ตัวเนี้ย นะเลขสี่เนี่ยถือว่าเลขสี่เนี่ยให้ดูเลขที่เลขสี่เลขสี่ในดวงท่านนั่นแหละครับเนี่ยให้ดูเลขสี่ตรงนี้เนี่ยเลขสี่เนี่ยนะ คือถ้าดูเลขสี่เนี่ย พูดถึงว่า นะถ้าเลขสี่ในดวงท่านอยู่ในลักษณะยังไงเนี่ยให้ดูที่เลขสี่นะเลขสี่เนี่ยเป็นหลักเลย นะอันนี้ดูเลขสี่คือดูเกี่ยวกับเรื่องการเงิน รายได้ผลประโยชน์ อ่าโชคทางด้านการเงินนะจะมีมากน้อยขนาดไหนให้ดูที่เลขสี่ แต่ว่าเลขสี่นี่ก็ถือว่าเป็นเลขนำโชคนำลาภเป็นเลขทางด้านการเงินของท่านด้วยนะ หาธนบัตรติดไว้ที่มีเลขสี่ติดไว้ติดตัวพกเลขสี่ไปก็ถือว่าเป็นพกตังอ่ะพกเงินพกทองของท่านเพราะเลขสี่นี้จะเป็นเงินเป็นทองท่านนะ แต่ยกเว้นว่าท่านใดที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องมีวิธีการนิดหนึ่งนะถ้าถ้าเกิดว่าท่านเกิดวันเสาร์แล้วว่าและอยู่ราศีสิงห์ด้วยอย่างนี้เลขสี่การเงินของท่านเนี่ยมันมีจุดบอดนิดหนึ่งนะแต่ว่า ในลักษณะนี้ท่านจะต้องดูเลขสี่ในพื้นฐานดวงเดิม ฐานดวงเดิมก็หมายถึงว่าผูกดวงก่อนนะวางลัคนาเสร็จสับเรียบร้อยราศีท่านเป็นลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์โดยการผูกดวงก็ใช้ วันเดือนปีเกิดและเวลาเน้นตรงนี้นะครับเน้นตรงนี้เน้นผูกดวงวางลัคนานะไม่ใช่ดูตามเดือนเกิดก็เรียกว่าราศีตามเดือนเกิดอันนั้นจะไม่มีเรือนชะตาแต่ถ้าผูกดวงแล้วจะมีเรือนชะตาคือเรือนการเงินของท่านคือเลขสี่นะเลขสี่เนี่ยจำไว้เลยครับเลขสี่นะเลขสี่ก็เป็นหนุนหนุนทรัพย์หนุนเงินหนุนทองหนุนโชคหนุนลาภทางด้านการเงินนะอ้าวดูเลขสี่ทีนี้เลขสี่ท่านตรงนี้ถ้าในดวงเดิมอันนี้ในดวงเดิมเท่านั้นในดวงจรในเลขสี่มาอยู่ตรงนี้เล็งราศีเกิดถ้าอยู่ตรงนี้มันเล็งอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเล็งราศีเกิดนะก็เรียกเล็งราศีเกิดดาวพุธเล็งราศีเกิดก็เรียกว่าดาวพุธมีพลังส่งผลดีก็เรียกว่าการเงินปัจจุบันก็ถือว่าไม่อยู่ใน อยู่ในจุดที่ไม่ไม่ไม่ตกอับในปัจจุบันนะแต่ว่าในดวงเดิมท่านต้องดูด้วยอย่าให้เลขสี่ท่านอยู่ตรงนี้นะราศีกรกฎแล้วก็อย่าให้เลขสี่ท่านไปอยู่ราศีมังกรแล้วก็อย่าให้เลขสี่ท่านไปอยู่ราศีมีนถ้าเลขสี่อยู่ในสามตำแหน่งเนี้ยสามราศีเนี้ยถือว่าเขาเรียกว่าเป็น ดวงอับอับอับทรัพย์นะเขาเรียกว่าเป็นดวงอับทรัพย์ตกทรัพย์เขาเรียกดวงตกทรัพย์ <laughs> คือทรัพย์มันตกเขาเรียกว่าดวงตกทรัพย์คือทรัพย์มันตกถ้ามันไม่มีหาไม่ได้มันก็ไปหาไม่ได้มันก็ไม่อยู่เนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะหมายถึงว่าอยู่ราศีกรกฎแล้วก็อยู่ราศีมังกรแล้วก็อยู่ราศีมีนอย่างเงี้ยในดวงเดิมท่านอย่างนี้ก็เรียกว่าดาวการเงินมันก็เรียกว่าเป็นดวง การเงินตกนะการเงินตกเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการเงินและต้องมีวิธีปรับเสริมเติมแต่งนะ ถ้าท่านปรับได้เสริมได้เข้าใจเขาได้ปุ๊บเขาจะกลับมาเป็นดวงเงินเต็มเหมือนเดิมนะเงินเต็มหาเงินได้มีโอกาสมีเงินในทองได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้นะแต่ถ้าเราไม่ปรับไม่เสริมในดวงเดิมเราก็จะดวงเป็นดวงเงินตกอยู่ตรงนั้นแหละมันก็จะไม่ไปไหนนะครับไม่ไปไหนนี่สำคัญนะ นะสำคัญแต่ปัจจุบันเนี่ยดาวการเงินของท่านคือเลขสี่เนี่ยเขาขยับมาเมื่อสองสามวันเนี่ยนะเขาขยับมาเล็งราศีเกิดท่านก็แสดงว่าท่านจ้องทรัพย์จ้องท่านอยู่ทรัพย์พร้อมที่จะให้ท่านอยู่นะแต่ว่าเช็คดวงเดิมท่านด้วยว่าการเงินของท่านเลขสี่ในดวงเดิมท่านเป็นอย่างไรถ้าดีแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็นั่นถือว่าสุดยอดนะแต่ว่าเช็คง่ายๆว่าอย่าให้อยู่สามราศีนี้ละกันคืออย่าให้อยู่กรกฎอย่าให้อยู่มังกรแล้วก็อย่าให้อยู่มีนถ้าไม่อยู่สามราศีนี้ได้ก็แสดงว่านั่นคือการเงินท่านไม่เสียหายนะก็ถือว่าการเงินท่านดีมีโอกาสแต่จะดีมากน้อยขนาดไหนก็เช็คตำแหน่งก็ด้วยเป็นมหาอุดเป็นมหาจักรเป็นราชาโชคโยกเกณฑ์อะไรหรือเปล่าอันนั้นก็เช็คเข้าไปละเอียดนะแต่เบื้องต้นนะว่าเดี๋ยวถ้าอยู่สามราศีนี้แล้วก็เรียกว่าดวงตกเงินเงินตกนะดวงเงินตกนะอ้าวให้เข้าใจตามนี้นะถ้าใครดวง เงินตกก็ปรับเสริมเติมแต่งซะมันจะมีเรื่องสิ่งดีๆเข้ามามีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโชคเรื่องลาภเข้ามาหาตัวเราเองได้นะในช่วงจังหวะนี้ด้วยเพราะดาวอ่าสี่มะเร็งราศีเกิดท่านอยู่นะเล็งราศีมะเร็งราศีเกิดท่านอยู่ครับเอามาดูวันนี้เลยครับนะมาดูวันนี้เลย นะดวงดาววันนี้เนี่ยดูที่เลขสี่ของท่านเลขสี่ของท่านก็อยู่ตามที่ผมบอกอยู่แล้วไง อ่าเนี่ยในเรื่องของดวงอ่าชะตาชีวิตเลขสี่ของท่านก็อยู่ตรงราศีกุม นะ อ่าเลขสี่ของท่านอยู่ราศีกุมถ้าเกิดตอนนี้อยู่ราศีกุมพ้นจะเป็นก็เรียกว่าเป็นอุปสรรคนะอยู่ราศีกุมตามที่เอ้ยเมื่อกี้ต้องอยู่ราศีกุมนะครับเอ้ยคนราศีสิงห์อ่ะอ่าอยู่ราศีกุมนะเลขสี่ท่านอยู่ราศีกุมก็แสดงว่าเล็งราศีเกิดอยู่แต่วันนี้ลัคนาออกที่ราศีกันนะอ่าวันนี้ลัคนาออกราศีกันช่วงเวลาที่ออกอ่ะห้าโมงถึงทุ่มนะช่วงเวลาที่ออกนะเลขสี่ท่านไปไปเป็นอุปสรรคกับท่านไงเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งด้วยนะอันนี้เป็นช่วงเวลาอ่าแต่ว่าในช่วงเนี้ยถือว่าในช่วงจังหวะเนี้ยดาวพุธเล็งราศีเกิดท่านอ่าดาวพุธอ่ะเล็งราศีสิงห์อยู่แล้วไงนะในถ้าในดวงอ่าจรกับดวงลัคนาราศีสิงห์ไม่เสียแต่ว่าณไปพ่วงกับเวลาที่เขาออกลอตเตอรี่ห้าโมงถึงหกโมงไอ้จะทุ่มหนึ่งเนี่ยแต่ว่าดาวพุธท่านยังไม่ค่อยดีนะช่วงนี้อาจจะไม่มีตังค์อาจจะไม่ได้ช่วงช่วงอื่นสองทุ่มสามทุ่มไปอย่างนั้นนะอาจจะไปอยู่ในช่วงสามทุ่มอาจจะอยู่ในช่วงอ่าช่วงเช้าเช้าอย่างเงี้ยได้ตังค์ช่วงเช้าเช้าอย่างเงี้ยนะครับไปลักษณะอย่างนั้นนะอ้าวลัคนาออกราศีกันครับนะออกราศีกันก็เหมือนเดิมครับราศีกันก็ปะถอดรหัสเงินล้านมาสี่เจ็ดหกสองหนึ่งห้าอ่าเมื่อวานนี้ก็ราศีกันออกตรงนี้หนึ่งสี่เนี่ยเต็มๆเลยนะ <laughs> เต็มๆเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ลัคนาทวารสันสะอยู่ที่ราศีมีนห้าสองสามเจ็ดหกสี่นะห้าสามสองหกเจ็ดหกสี่เอาสองอย่างนี้มาเหมือนกันหกสองเจ็ดอ่าสี่ห้านะเอาไปเหมือนกับอ่า เค เอ็น จะเหมือนอยู่ที่สี่นะเพราะนั้นวันนี้ก็สี่เด่นนะสี่เด่นสี่เด่นถ้าก็ไปดูที่ว่าอะไรลัคนาวันลัคนาวันก็คือ แอล ดับเบิลยู คือสาม ไอ เอส คือแปดกับหกเพราะฉะนั้นก็จะจัดสี่แปดหก สี่แปดสาม นะสี่ไม่ใช่สี่สามหก สี่สามแปดนะสี่สามหก สี่สามแปดก็จัดตรงนี้เลยเนี่ยสี่เป็น เอ อาร์ อยู่แล้วมีโอกาสมาสี่เป็น เค เอ เค แอล เอ็น อยู่แล้วนะมีโอกาสมาสูงอยู่แล้วครับเพราะสี่เนี่ยเป็น เค แอล เอ็น แล้วก็ชนกับตัวเหมือนกันตรงนี้ด้วยนะ password PIN โดมด้วยถอดเลขรหัสออกมาแล้วมันมันไปเจอกันพอดีนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เต่งๆก็สี่สามแปด สี่อ่าสี่สามแปดใช่ไหม ก็ตัวเต็งเลยสี่สามแปด สี่สามแปดก็ตัวนี้ก็ตัวเต็งเลยครับเนี่ยนะถ้าลองไปก็หนึ่ง หนึ่งถ้าหนึ่งสามหก หนึ่งสามหกมันก็ไม่เจอสี่ใช่ไหมมันก็ไม่เจอสี่มันก็ตัวเต็งเต็งเฮ้ยแต่สี่สามแปดสี่สามหกนี่คือตัวเต็งอะ จัดไปให้เต็มเลยนะขอให้มาพร้อมกันเถอะ <laughs> ทั้งลัคนาวันทั้งตัวเหมือนกันนี่นะขอให้มาพร้อมกันในสามตัวแน่นอนถ้าต้องการสี่ตัวถ้าก็เอาเจ็ดมายิงอะนะเพราะเจ็ดมายิงเพราะเจ็ดเป็นมุม จี จี เจ็ดกับสามมายิงได้นะอ่าเจ็ดสี่สามแปดเนี่ยเจ็ดสามหนึ่งแปดนะนะก็จัดไปตามนี้นะครับนะแล้วก็เต็งไว้ก่อนครับสามแปดสามหกนะสามแปดสามหกแล้วก็สี่หกตัวกันนะสี่หกตัวกันนะสี่มาจากไหนสี่มาจากตัวที่มันเหมือนกันตรงนี้ผมก็ไปยิงสี่หก สี่หกคือกับไอซ์นั่นเองนะครับสี่แปดก็ได้กันไว้นิดหนึ่งนะครับสี่แปดก็ได้กันไว้นิดหนึ่งนะเพราะนั้นก็คือตามนี้หรือว่าท่านเอา เอ อาร์ มายิงกับ อาร์ เอส นี่ก็ได้หนึ่งแปด หนึ่งหก สี่แปด สี่หกนะแต่มันก็จะเยอะแต่ว่าถ้าสี่มันชนก็ยึดสี่ตัวเดียวไงก็สี่สามแปดเพราะสามลัคนาวันนะสามลัคนาวัน สามลัคนาวันก็สี่สามแปด ก็หนึ่งสามแปด สี่สามแปด สี่สามแปดตัวเต็ง นะถ้าสี่ไม่มาก็เป็นเก้ากันไว้นิดหนึ่งด้วยก็ได้เก้าสามแปดอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ผมบอกแล้วว่า ที เอส ดับเบิลยู นี้เมื่อวานมาสองตัวตลอดเลยนะนะเมื่อวานนี้มาสองตัวทั้งไทยทั้งลาวนี่มาสองตัวเลยนะเนี่ย ที เอส ดับเบิลยู วันนี้แปดหกสามหนึ่ง นะวันนี้แปดหกสามหนึ่งถ้ามาครบสองตัวก็สามแปดชนอยู่แล้วใช่ไหมสามหกก็ชนอยู่แล้วเนี่ยมันชนกันอยู่แล้วไงก็มั่นใจได้ เอ็ม ทู ดี ศูนย์แปดเก้าหกเจ็ดนะ เอ็ม ทู ดี ศูนย์แปดเก้าหกเจ็ดก็ชนแปดใช่ไหมแล้วก็ เอ็ม ดี มุมดาวหนึ่งสี่ก็มีสี่นะเจ็ดสามมีสามหกห้านะก็นี่คือตามหลักอยู่แล้วก็ ไอ เก้าก็ศูนย์แปดสองสามก็ชนแปดอยู่แล้วนะมีแปดมีสามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าแปดนี่น่าจะโดดเด่นนะผมว่าวันนี้แปดน่าจะโดดเด่นถ้าสามแปดไม่มาก็สี่แปดกันไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเอาลัคนาวันก็คือสามแปด สามหกเต็มๆเลยเอาสี่มายิงก็ได้สามตัวแล้วอ่าสบายสบายกุ้งแม่น้ำอ่ะ <laughs> เอาวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่างนี้แหละดวงดาวก็มีขึ้นมีลงนะพิจารณาอะไรก็ใช้วิจารณญาณการรับชมแต่ยังไงก็ตามท่านใดที่ชอบมาราธอนนี้ผมว่าถือว่าสุดยอดนะ อาร์ เอส เนี่ย อาร์ เอส เนี่ยแปดกับสามเนี่ยยึดเอาไว้ได้แต่ว่าเจอแปดเมื่อไหร่มันจะปวดหัวนิดหนึ่งนะ เพราะเจอแปดมันต้องกันศูนย์กันเก้าไงถ้าแปดกับศูนย์นะแปดเนี่ยมันตัวเดียวกับศูนย์กับเก้าไงเพราะฉะนั้นจะปวดหัวนิดหน่อยถ้าเจอแปดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเจอแปดเพราะฉะนั้นแต่ว่าตัวหลักเขาคือแปดนั่นแหละแต่ว่าตัวกันก็คือศูนย์กับเก้ากันไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับอ้าวเนี่ยตาราง มาดูตารางที่ผมทำไว้สอนนะไอ้นี่ตารางทำไว้สอนนะอันนี้ผมก็ทำไว้อย่างเงี้ยวิเคราะห์ใส่อันดับแรกเลยท่านที่เรียนไปก็ใส่ password ก่อนนะลัคนาราศีกันย์ก็ใส่ไปในสี่เจ็ดหกสองหนึ่งห้าแล้วก็ลัคนาทวาสสังศักก็ไปอยู่ราศีมีนห้าสองสามเจ็ดหกสี่นี่ก็ใส่ไปตรงนี้นะใส่ไปแถวแรกตรงนี้เนี่ยที่ผมว่า P P W เนี่ยนะเนี่ย P W นะตรงเนี้ยแล้วก็มาเหมือนกัน L M K ไหน เอ็ม เค เลขเหมือนกันเจ็ดหกสองสี่ห้า แล้วก็มาเหมือนกันก็คือ วี ไอ แอล วี ไอ แอล นี่ไปชนกับ อ่า เค แอล เอ็น เนี่ย เค แอล เอ็น สี่กับเก้าก็ชนอยู่ที่สี่เนี่ยก็ใส่ตามเนี่ยตารางตามที่ผมทำให้ท่านดูนะไอ้ตรงนี้ผมบอกอยู่แล้วท่านใดที่ติดตามตรงนี้ไว้เนี่ยคือยิงตรงนี้รัวๆเนี่ยท่านได้ตังค์อยู่แล้วมาทุกรอบเมื่อวานก็มาแต่ว่ามันเยอะไงครับแต่ว่าถ้ามันเยอะท่านจะทำยังไงท่านก็ติดเอาติดที่ลัคนาวันกับติด อาร์ เอส ไง อาร์ เอส คืออะไรคือแปดนะมา อาร์ เอส คืออะไรอ่ะแปดกับหกถ้าก็ยึดเอาที่แปดกับหกติดแปดกับหกท่านก็ใส่ไปตรงนั้นเองนะครับลักษณะตรงนี้นะตรงนี้นะแต่ว่านอกจากที่เราตัวเราคัดให้ท่านแล้วเมื่อกี้ตัวคัดที่ตัวคัดให้ท่านแล้วเมื่อกี้นะอันนี้มันก็คืออ่าอันนี้อันนี้ก็ใส่ไปแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขนะก็เป็นสี่สาม อ่าแปดนะ แล้วก็มาเป็นสี่สามหกตรงนี้นะ อ่าถ้าตามหลักก็คืออ่าลัคนาวันมันคือสามใช่ไหมก็สามแปดใช่ไหมแล้วก็ในมาตรงนี้คือสามหก อาร์ เอส มันคือหกไง นะครับตรงนี้มาหกแต่ตรงนี้ก็ผมก็ใส่ไปหน่อยว่าอ่าสามสี่แปดสี่กันไว้นิดหนึ่งก็ได้นะอย่างเงี้ยก็กันไว้นิดหนึ่งก็ได้นะเพราะสี่มาจากตัวที่มันชนกันอยู่นะตัวที่มันชนกันเผื่อกันว่าลัคนาวันไม่มาก็สี่สามหกสี่สามแปดนะ ตรงนี้ก็สี่สามหกสี่สามแปดก็เล่นแต่สามตัวตามนี้ที่ผมทำให้เหมือนนี้แหละแต่ตรงนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ อ่าสี่สามหกก็สี่สามแปดนะอันนี้สามแปดนะ ก็สามแปดครับเนี่ยก็ก็ที่ผมทำเมื่อกี้แหละแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ให้นะอันว่าเปลี่ยนให้หน่อยนิดหนึ่งนะจะได้ประมาณนี้นะ ก็อ่าอันนี้ก็ตามนี้แหละเจ็ดสองสามสี่อะไรที่ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขให้นะผมไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ให้นะผมเปลี่ยนตัวเลข ตรงนี้ให้นะอ่ะก็ตัวเลขก็มาดูที่เดิมอ่ะดูตรงนี้นะเนี่ยที่ผมทำไว้แล้วเนี่ยนะทั้งสี่ตัวทั้งอะไรอ่ะเจ็ดสามหนึ่งแปดเจ็ดสามสี่แปดเนี่ยนะเจ็ดสามหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามแปดเนี่ยก็ใส่ตรงนี้ไว้นะครับอันนี้คือทำตารางไว้สอนแต่ตัวเลขผมไม่ได้เปลี่ยนกันเองตัวเลขเมื่อกี้อ่ะก็ตามนี้นะอันนี้ก็คือลักษณะเอาไว้สอนตารางที่จะเอาไว้สอนวันอาทิตย์นี่นะพอสอนวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมส่งตารางนี้ให้ทุกคนก่อนนะพอส่งตารางให้ทุกคนเข้าไปศึกษาแล้วก็ไปศึกษาแล้วจะใส่ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปใส่ตัวเลขนะครับเย็นๆนะครับพรุ่งนี้นะครับเรียนนะครับวันอาทิตย์นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะร่ำรวยสมปรารถนาอ่าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองก็ให้ได้สมดังใจนึกนะวันนี้นะขอให้มาเฮ้อะนะลัคนาวันแล้วก็ อาร์ เอส มาพร้อมๆกันสักทีเถอะ <laughs> จะได้รับเต็มๆนะอ่ะมาพร้อมกันสักทีจะได้รับเต็มๆวันนี้รับเต็มๆนะวันนี้ผมว่ารับเต็มๆนะยังไงก็รับเต็มๆนะครับ ที เอส ดับเบิลยู ก็ถือว่าสุดยอดนะอย่าทิ้งนะ ที เอส ดับเบิลยู นี่ผมถือว่าสุดยอดเลยอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโอกาสหยิบล้านทุกท่านนะครับ มีโอกาสหยิบล้านทุกท่านเราขอให้โชคดีทำอะไรประสบความสำเร็จร่ำรวยหยิบล้านทุกคนสวัสดีครับ